กับสวัสดีคุณทุกท่านครับอยู่กับผม สี่พันสี่ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน เล่นแป้นพิมพ์เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ ก็คือเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่า โอ ที จี OTG ต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้จะมาสอนนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะครับ คือตัวแป้นพิมพ์เลยนะครับ แป้นพิมพ์นะ แป้นพิมพ์ก็ราคาไม่แพงครับ ไม่มีไฟนะ ผมซื้อมาแบบไม่มีไฟ ผมไม่ชอบไฟนะครับ ราคาก็ไม่เกิน สามร้อยครับ ถูกๆครับ ซื้อตามบ้านตามวัสบัวตามอะไรก็ได้ครับ ร้านขายของเก่าขายของอะไรก็ใช้ได้อยู่อะ ซื้อแค่มาเล่นพอเราไม่ได้มาเล่นอะไรเยอะนั้นก็ ของจริงครับใช้ได้ใช้ได้ นี่นะครับ ส่วนส่วนต่อไปที่เราต้องมีนะครับ ก็คือ นี่เลยครับ เมาส์นะครับท่านผู้ชม เมาส์นะครับ นี่ครับ ก็อาจจะดูรุงรังมาหน่อยนะครับ สายมันยาวเกิน นี่นะครับ เมาส์ เมาส์ก็ธรรมดาครับ ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อครับ หรือว่าจะร้านข้างถนนอะไรก็ได้ที่เขาวางขายของเก่าอะครับ ซื้อได้หมด นี่ครับ อย่างสองอย่างนี้รวมกันแล้วนี่ครับ แป้นพิมพ์กับเมาส์รวมกันแล้วนะครับ ไม่เกิน ไม่เกินห้าร้อยนะครับ ถ้าเกิดซื้อแบบมีไฟก็เกินนะครับ อย่างต่อไปที่เราต้องมีเลยนะครับสำคัญที่สุดถ้าเกิดเราไม่มีเราก็เล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ นี่ครับ ตัวต่อ OTG นะครับ ที่จะต่อ ตัว แป้นพิมพ์กับเมาส์นะครับ เข้ากับโทรศัพท์นะครับ เราต้องมีโทรศัพท์เครื่องนึงนะครับ เอาไว้เล่นนะครับ นี่ครับสาย OTG ก็จะมีสองหัวนะสามหัวนะครับ เป็น หัว เสียบแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็หัวเสียบ เมาส์นะครับ แล้วก็ สายเสียบชาร์จนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ไอ้นี่นะครับแป้นพิมพ์อันไหนที่มีไฟนะครับ เราก็จะมากดเปิดไฟแถวๆตรงนี้นะ มันก็จะกินในนี่นะครับ เราก็เลยต้องเสียบตรงนี้ ถ้าเกิดเราไม่เสียบไอ้ปลั๊กสายชาร์จ เราก็จะไม่มีไฟขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอต่อก่อนนะครับ โอเคครับ ได้เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ มีสายแป้นพิมพ์อันนึง แล้วก็เมาส์อันนึงนะครับ แล้วก็เสียบกับ นี่นะครับ เสียบกับตัวเปิดไฟนะฮะ สำคัญที่สุดครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ นี่ครับ อาจจะมองไม่ชัดนะ เดี๋ยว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 อาจจะมองไม่ชัดนะเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ ไม่ชัดแล้วครับ นี่ครับ เป็นสายเสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราทำการ ยังไม่ยังเสียบไม่ได้นะครับ เราต้อง สำหรับคนที่จะเชื่อมต่อ OTG หรือว่าใครทำเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้มาเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ OTG ให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยครับ ให้เราเข้าโทรศัพท์นะครับ โอเคครับ เข้าแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะ สำหรับโทรศัพท์ใครนะครับ ที่มีสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์รุ่นพวก Oppo นะครับ จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เลื่อนมาจะเจอคำว่า การเชื่อมต่อ OTG นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ให้เรา เลื่อนไปตรงปุ่มหลังนะจะมีปุ่มเลื่อนนะครับ กดตรงนี้ไปเลยครับ เริ่มปุ๊บ เราก็เอาสาย OTG มาเสียบเลยนะครับท่านผู้ชม มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบก่อนนะครับ เจอกัน โอเคครับ ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ใครที่เล่นก็เล่นได้ ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ใครที่จะทำก็ทำเล่นได้นะครับ ก็เล่นได้เลยนะ คลิปหน้าถ้าเกิดใครที่อยากให้ผมสอนเข้าเกม Free Fire แล้วก็ทำให้ไอ้เมาส์ที่มันชี้ๆหายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าจะให้ผมสอนทำอะไรต่อไปนะครับ เจอกันครับ